สวัสดีครับวันนี้ผมก็กินหมูกระทะถ่ายอีกครั้งอีกแล้วโอ๊ย เป็นฝ้า ฝ้าขึ้น นี่กินอีกเลย ดีเลย ฮู้ ไว้ยังร้อนอยู่ <laughs> อร่อย very good
แม่
อะไรเนี่ยมีนา ถ่ายรูปอะไร
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ หมูกระทะนะคะตอนนี้เราก็พบอยู่กับพี่เรานะคะนี่
นี่ไงนี่ไง
นี่นะคะ ก็จะเป็นพี่ ที่ที่แสนดีของแม่
เออที่ที่จริงชอบแกล้งกันมากๆเลยแหละครับ
ได้ความดีมากเลยค่ะ
<laughs> นี่ อะ กำลังกินอยู่นะนี่เลยหมูกระทะนะครับ
และนี่ก็หมูกระทะของพี่
ไว้ ควันอะไรวะเนี่ย ควันแรงไฟแรงกันใช่ไหม
และนี่ก็ควัน
อืมควัน อืม อร่อย
ไอ
นี่เลย เมื่อกี้ทางล้น เดี๋ยวมันล้นนี่ นี่เลย อู้ อู้ ต่ออยู่
ตอนนี้ก็อยู่ที่พี่ที่รักหนูนะคะ
อืม เออกูด อือหือ อืม
มากเลยนะคะ เห็นกล้องพี่หนูไหมคะจะถ่ายกล้องนี้ด้วยแล้วก็ฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะนี่นะคะนี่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 ค่ะ
อร่อย อันนี้หลุดเดี๋ยวขอติดก่อน อุ้ย
นี่นะคะก็จะมีไฟกระต่าย
อันนี้หลุดนะครับขออีกก่อน
นี่ คนเยอะมากเลยนะคะรวมกับเราด้วย ตั้งให้ ทุกคนดูข้างบนด้วยเครื่องประดับ เนี่ยนะคะมีไฟกระต่ายด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
ใช่ครับนี่
นี่ ขยายให้เลย ขยายให้ชัดๆนะคะ
นี่ไง ไฟกระต่ายหรือไฟแมว
ไฟกระต่าย
เออไฟกระต่ายไฟกระต่าย
ลาใจที่ลาใจ